โอ้พอดีแล้วตั้งหมื่น
ตาเดียวตาเดียวตาเดียว ไม่โดนไม่โดน อีกตาหนึ่ง
รู้ได้ไงไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน คุยอะไรกันอาจารย์สกลมาครับทุกคน
จานมาแล้วครับ
ไม่ได้ครับ
เสียง
ชินมันไม่ยอมผมอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่คุณสองมาแล้วคุณสองคุณสอง เดี๋ยวโดนด่านะเนี่ยเดี๋ยวจบเกมนี้ผมลงเลยเนี่ย ก็ว่า
ผมว่าโดนแน่เลย
แม่หนูบอกว่าชินจังหล่อ
ไอชินมันไม่ยอมครับ โอ้ยขอบคุณครับไม่
หล่อกว่าพี่เต
ชิน ชิน
โอ้ อะไรวะดูดีเขาแป๊บเดียวดู
ขึ้นอีกแล้วเหรอ
เนี่ยผมบอกแล้วนะครับผมตาย
โอ้โหนำ 13-0ละ พวกนั้นเล่นอ่ะ ไอ้พวกปาโต้อ่ะ
เละจะ ไม่ออกแกขึ้นไวจังวะ
เบนสองเบนสามอ่ะโอ้แม่ยกเขาเยอะแม่ยก
ไปกัน
ยิ้มเลยพี่แกยิ้มเลย
ชินที่กลัวจับ ชิน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชิน ชิน
อะไรวะ พี่ได้เยอะจังอ่ะ คูณสามอย่างรอก่อนครับรอก่อนครับ พี่ขวัญเอาให้นำเลยนะผมขอให้นำแล้วพี่ขอตามสามคนพี่ตามสามคน โอ้ยขอบคุณครับ200แต้มขอบคุณครับอีกคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง รอก่อนนะครับพี่ขวัญ เขาแข่งกันอยู่เหรอใช่น่าจะใช่ครับ นี่ขอบคุณครับ พี่พาไปหาพี่เจ เอฮะเจไหนพี่มีคนชื่อเจ เล่นเบียร์เล่นเลี้ยงนอนหลับอะนอนเล่นอยู่ เสือกเดี๋ยว13-0แล้วเหรอวะ13-0ไหลน้ำเลย โอ้ย
ชินปาดนี่แล้วชิน
เนี่ยโอ้ พี่แก๊สขี้โกงอ่ะ
คูณไม่มาเลย
มาพี่ขวัญคนสามมาแล้วพี่ขวัญ
ขอบคุณครับเป็นดอกกุหลาบครับ
พี่ขวัญครับพี่ขวัญคนสวยครับ พี่คนสวยคนหล่อครับคนสามมาแล้วครับช่วยผมหน่อยครับ
ไม่โดนเนี่ย
นี่ครับช่วยผมหน่อยครับ โอ้คูณสาม อุ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยชิน
เอ้ยชนะปะเนี่ย
เฮ้ยชินปาดไปแล้ว ช่วยผมด้วยครับ
คืออะไรวะ มันคือจรวดพุ่งหลาวนี่
ขออีกสักอันได้ไหมจะได้นับแบบขาด
อยากได้ไม่เกี่ย 15,000เลยอะคืออะไรไม่รู้อะ
เดี๋ยว ยังไม่ปิด โอ้ยชิงชนะเลย5,000มันแซงเมื่อกี้
ฮะ อะไร แล้วฝั่งนู้นน่ะ วิ่งออกครับพี่ขวัญคนสวยครับ เดี๋ยวเป็น
ตอนไอชินชนะแล้วเนี่ย
แขนไม่ได้จับ อุ้ยพี่ต้องมาจับแล้วแขนน่ะ
ออนไม่
ฮะ
เดี๋ยวไม่อิงสูตรปาวัน
โอ้ยเข้าแรกกูเนี่ย
ไม่ครับ ช่วยผมด้วยครับ
โอ้ยผมคุยอะไรครับ
ปาวันมานี่มา เดี๋ยวว่างเดี๋ยวไลฟ์บิน
เดี๋ยวคุยหน่อยลูกอะคุย
ให้ผมคุยอะไรครับ
เสียเป็นแสนโดน
ทีไม่ไลฟ์แล้วครับ
ดีดเอาจริงครับผมไม่ได้ดีดนะแอดไม่ทำเลยครับ
ทีปิดไลฟ์แล้วครับ กู FC กลัว
ไม่ได้ใครทำอย่างนี้
อาจารย์มา
จบเลย ผมอยากให้พี่ขวัญอยู่จัดอะพี่ขวัญเข้าไปใหม่ให้ผมได้ไหมครับ
โดนชินแซงไง มันอยู่ของด้วย
พี่ขวัญเข้าไปใหม่ให้ผมได้ไหมครับเข้าด้อมผมใหม่ได้ไหมครับ
มาหน่อยครับแม่อิงช่วยผมด้วยครับแม่อิง
บอกแล้ว 20 วิท้ายเนี่ยชอบโดนแบบ10 วิท้ายอะไรประมาณเนี้ย
ชิน แม่อิงช่วยผมด้วยครับ แล้ว
มาดิแซงดิ
เฮ้ยไม่แซง
มาดิลูก
ไอ้เหี้ย เกือบแล้วเกือบ เกือบเกือบ
ลงไหม
พอแล้วพี่
Yes.
เพราะ
ไปแล้วบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับอาจารย์ตะโกนมาแล้วผมต้องรีบลงไลน์แล้วบ๊ายบายครับ
เจอกันใหม่ครับผมไปแล้วครับ เจอกันครับ
ชนะเพราะพี่ขวัญคนสวยเลยครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ สนุกสนุกมากครับเมื่อวานแข่งสนุกมากบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ครับ